ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บมูลไส้เดือนไปทั้งหมดแล้ว ซึ่งทั้งหมดจะมีอยู่ สามสิบหก กะละมังนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็จะนำมูลวัว มูลวัวที่เราแช่น้ำมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราแช่น้ำมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ ก็จะนำมูลวัวเนี่ยมาใส่ในกะละมังเพื่อที่จะทำ bedding ใหม่ ทีนี้ในแต่ละกะละมังนะครับ เราจะมีไส้เดือนอยู่นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดนะครับ นี่คือตัวอย่างของไส้เดือน นี่เลยครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดนะครับ จากนั้นในการ เติมขี้วัวนะครับก็จะเป็นการทำ bedding ใหม่ เราก็จะ เอาขี้วัวที่แช่น้ำนะครับ มาใส่ใน ในกะละมังประมาณครึ่งกะละมังนะครับเลย ประมาณครึ่งกะละมัง ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งกะละมัง ทีนี้ในส่วนของอาหารที่เราจะให้ไส้เดือนได้กินนะครับ จะเป็นเศษผลไม้ ที่ได้มาจากโรงอาหารนะครับ ก็จะมีแคนตาลูปมี แตงโมนะครับ ซึ่งของเราเนี่ย มันจะย่อยง่ายนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยไส้เดือนก็จะกินหมดนะครับ แล้วก็จะย่อยหมดกะละมังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับนะครับ เราได้ผสมรำข้าวไปในเศษพืชด้วยเศษผลไม้ด้วยนะครับ รำข้าวนี้จะมีคาร์โบไฮเดรตนะครับทำให้ไส้เดือนมันโตเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็เอาไปใส่ใน กะละมังที่เราใส่มูลวัวเมื่อกี้นะครับ สักหนึ่งกำมือ นะครับ ใส่เข้าไป เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการ ทำ bedding แล้วนะครับ ขอบคุณครับ